ทีนี้เราไปขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรกนะคะข้อมูลให้มาของเดิมเอามีอยู่แค่สองตารางนี้ใช่ไหมคะเราเพิ่มตัวแปรขึ้นมาอีกหนึ่งตัวแปรก็คือค่า จี ดี พี อ่ะสมมติว่าเรายังไม่ต้องหาค่า ความสัมพันธ์เลยนะระหว่าง เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ สอง ให้เราดูคร่าวๆว่าเราคิดว่าตอนนี้ยังไม่ได้เข้าสูตรเข้าสมการเลยเราคิดว่าสองตัวแปรเนี้ยถ้ามองดูแล้วเนี่ยมันสัมพันธ์กันไหมคะกับความรู้ที่เราเรียนมา ทางด้านเศรษฐศาสตร์ เอามาสักนิดหนึ่งมองคร่าวๆมันสัมพันธ์กันไหม จี ดี พี เป็นรายเป็นอะไรคะผล ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศก็คือสิ่งที่เราผลิตขึ้นมาได้นับขึ้นมาเป็น จี ดี พี ถูกไหมคะเพราะนั้นเวลาที่เราผลิตรถปริมาณการผลิตรถถือเป็น จี ดี พี ด้วยไหมเป็นไหมคะ เป็นนี่เรายังไม่ได้วิเคราะห์เลยเนาะว่า ว่ามันมีตัวเลขเท่าไหร่ถูกไหมคะอันนี้เราแค่ดูข้อมูล เราคิดว่า จี ดี พี จะเพิ่มหรือลดส่งผลปริมาณการผลิตรถส่งผลกับยอด จี ดี พี ไหมถ้าเรามีปริมาณการผลิตรถในประเทศได้น้อย จี ดี พี จะเป็นยังไงคะต่ำหรือน้อยถ้าปริมาณการผลิตรถในประเทศเพิ่มขึ้น จี ดี พี ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยอันนี้แค่เบสิกเบื้องต้นแสดงว่าอันนี้ตามหลักการก่อนนะแสดงว่ายังไม่ได้ค่าออกมานะแสดงว่าตัวเนี้ยตัวเลขตรงเนี้ยจะสูงหรือต่ำมีผลมาจากตัวนี้ไหมมีผล เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอาตัวแปรนี้ไปคำนวณไปพยากรณ์สมมติว่ามันมีความสัมพันธ์กับค่า y มันก็ส่งผลเป็นทอดๆต่อกัน ถ้าตรงนี้ได้ค่าน้อยตรงนี้เราก็ได้ค่าน้อยลงไปด้วย เวลาที่เราเอาไปพยากรณ์ก็มีผลกับค่าพยากรณ์เหมือนกัน อันนี้ก็คือกำลังจะบอกว่าทำไมเขาถึงต้องวิเคราะห์ว่าตัวแปรสองตัวมันสัมพันธ์กันเองหรือเปล่าด้วยนะคะทีนี้เราไปดูก่อนเนาะอันนี้คิดมาให้แล้วตัวเลขที่จำเป็นต้องใช้ในการหาค่าทั้งหมดนะคะเยอะมากนะคะอ่ะตรงนี้เราเคยทำไปแล้วเนาะการปริมาณการผลิตรถเราให้เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง นะคะเราทำไปแล้วโจทย์คราวที่แล้วได้ตัวเลขก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า อันนี้เรารู้แล้วว่า เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยสัมพันธ์กับ y ทีนี้ค่า เอ็กซ์ สอง ก็คือ จี ดี พี ที่เราเพิ่มขึ้นมานะคะ เอ็กซ์ สอง อ่ะเราแทนค่าลงไปแล้วนะคะได้ ศูนย์จุดหกสี่ อ่ะยังไม่ถึง ศูนย์จุดเจ็ด แต่ว่าก็มีความสัมพันธ์นะแต่ไม่ได้สัมพันธ์กันมากนะคะแต่ก็สามารถที่จะส่งผลกับค่าพยากรณ์ของเราได้ส่วน เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ สอง สัมพันธ์กันไหมนะคะ ได้ค่า ศูนย์ จุดอ่ะเดี๋ยวแก้ตรงนี้ด้วยเนาะเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ สอง นะคะตรงนี้เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนแค่ตรงค่า r เฉยๆได้ ศูนย์จุดเก้าสี่ เป็นไงคะ สัมพันธ์กันมากไหม มาก มันตามพื้นฐานของมันเลยปริมาณการผลิตที่ผลิตขึ้นมาได้ในประเทศนะคะเราคิดมาเป็นผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศมันคือค่าที่มันสืบเนื่องกันพอเราหาค่า R เป็นไงคะ ได้ ศูนย์จุดเก้าสี่ มันมีความสัมพันธ์กันจริงๆมันส่งผลถึงกันนะคะแล้วมันก็ส่งผลข้อมูลที่เราจะพยากรณ์ด้วย แสดงว่า จี ดี พี ถ้าเกิดสมมติมันสามารถทำนาย ค่าพยากรณ์ได้มันก็จะต้องได้รับผลกระทบมาจากปริมาณการผลิตลดด้วยเหมือนกันอ่ะทีนี้ก็คือเราอธิบายค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์เนาะได้ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า มีความสัมพันธ์กันนะคะเราเอาไปทำนายได้ ศูนย์จุดหกสี่ ยังไม่ถึง ศูนย์จุดเจ็ด แต่ก็ถือว่ามีความสัมพันธ์แต่ไม่ได้อยู่ในระดับที่สูงอยู่ในระดับปานกลางนะคะส่วนอันนี้สองตัวนี้สัมพันธ์กันเองนะส่งผลซึ่งกันและกันนะคะได้ค่าสูงมากนะ ศูนย์จุดเก้าสี่ เกือบหนึ่งนะคะเกือบถึงหนึ่งอ่ะต่อมา เรา จะสร้างสมการ ถดถอยพหุคูณนะคะ multiple regression model นะคะอ่ะเราหาค่า บี ศูนย์ บี หนึ่ง และ บี สอง ได้จากสมการที่เขากำหนดให้ตามนี้นะคะ ตัวเลขทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง กับสามสมการนี้นะคิดมาให้แล้วนะคะตัวแปรทั้งหมดนะคะที่จะใช้ ตอนนี้เรามีสมการตั้งต้นแล้ว บี ศูนย์ บี หนึ่ง บี สอง สิ่งที่ทุกคนจะต้องทำแทนค่า สมการค่ะแทนค่าสมการก่อนอย่างนี้เรามีตัวเลขที่เป็นตัวแปรให้ตัวแปรทั้งหมดให้แล้วนะคะเราจับมาแทนค่าเรามาสร้างสมการ บี ศูนย์ บี หนึ่ง บี สอง แบบที่มันมีตัวเลขหนึ่งนาทีเอาไว้แค่แทนค่าทุกคนสร้างเอาสมการนี้ใส่ตัวเลขลงไปค่ะเดี๋ยวจะได้สมการที่หนึ่งที่สองที่สามออกมา อ่ะเขียนสมการเลยนะคะแค่เขียนสมการนะยังไม่ได้คำนวณอะไรนะคะอ่ะอันนี้เราแค่แทนค่าตัวเลขในสมการลงไปเฉยๆเท่านั้นเนาะตัวเลขเรามีให้หมดแล้วนะคะเราก็แทนค่าลงไปนะคะ n เรามีทั้งหมดสิบเจ็ดปีใช่ไหมคะสิบเจ็ด บี ศูนย์นะคะผลรวมของ เอ็กซ์ หนึ่ง มีให้แล้ว หนึ่งหนึ่งสองจุดเจ็ด ตอนนี้เรายังไม่ได้คำนวณเลยนะคะเราแค่แทนค่าลงไปในสมการ บี ศูนย์ บี หนึ่ง บี สอง ตอนนี้สมการ บี ศูนย์ นะคะจะมีหน้าตาแบบนี้เป็นสมการที่หนึ่ง สมการ บี หนึ่ง นะคะเราจะได้ สมการ บี หนึ่ง นะคะเรา กำหนดให้เป็นสมการที่สองส่วนสมการ บี สอง เรากำหนดให้เป็นสมการที่สาม อันนี้ไม่มีอะไรเนาะอันนี้แทนค่าในสมการเฉยๆนะคะ ทุกคน ได้เรียบร้อยแล้วนะนะคะทีนี้ตอนนี้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยในหนึ่งสมการเนี่ยเรามีตัวแปรที่เราไม่รู้อยู่ทั้งหมดสามตัวทุกสมการมี บี ศูนย์ บี หนึ่ง บี สอง เราไม่สามารถแก้สมการได้ถ้าเป็นแบบนี้เพราะเรามีตัวแปรตั้งสามตัวถ้าเรามีแค่ตัวแปรเดียวถอดได้เลยใช่ไหมคะถ้าเรามีสองตัวแปรเราก็ต้องสลับย้ายข้างอันนี้ย้ายยังไงก็ไม่ออกนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือเราต้องเอาตัวแปรที่เราไม่รู้เนี่ย ออกไป ให้เหลือน้อยที่สุดเพื่อที่เราจะแก้สมการคณิตศาสตร์ให้ได้นะคะ สิ่งที่เราจะทำนะคะเราจะเอา บี ศูนย์ ออกไปก่อนเอา บี ศูนย์ ออกไปนะคะมันจะได้เหลือตัวแปรแค่สองตัวที่เรายังไม่รู้อ่ะ เวลาที่เราจะทำนะคะตอนนี้เรามี ทั้งหมดสามสมการ เราจะเอา บี ศูนย์ ออกทั้งหมดทุกสมการเพราะทุกสมการมี บี ศูนย์ หมดนะคะแต่เราจะทำเป็นคู่นะคะคู่แรกเราจะทำหนึ่งกับสองสมการที่หนึ่งคู่กับสมการที่สองคู่ที่สองเราจะทำหนึ่งกับสามแต่ถ้าใครอยากจะทำหนึ่งกับสองสองกับสามได้เหมือนกันนะคะคือยังไงคำตอบก็ได้เหมือนกันแต่แต่ที่จะสอนก็คือหนึ่งกับสองคู่ที่หนึ่งแล้วก็หนึ่งกับสามคู่ที่สองนะคะ เราจะทำ บี ศูนย์ ออกไป เอา บี ศูนย์ ออกไป ง่ายๆเราก็แค่ทำ บี ศูนย์ ให้มันเป็นอะไรคะ เท่ากัน ทำให้มันเท่ากัน สิ่งที่จะทำให้เท่ากัน ทำให้ สิบเจ็ด บี ศูนย์ กับ หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองจุดเจ็ด บี ศูนย์ เท่ากันเฉพาะแค่ บี ศูนย์ นะคะก็คืออะไรคะตัวนี้คูณด้วยหนึ่งหนึ่งสองกับหนึ่งหนึ่งสองคูณด้วยสิบเจ็ดได้ค่าเท่ากันไหมคะสิบเจ็ดคูณหนึ่งหนึ่งสองจุดเจ็ด หนึ่งหนึ่งสองจุดเจ็ดคูณด้วยสิบเจ็ดได้ค่าเดียวกัน คูณกันคูณคูณอะไรก็ได้ถูกไหมคะได้ ตัวไหนคูณกันก็ได้ได้ค่าเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะทำให้ตัวเลขตรงนี้ค่ะมันเท่ากันเพราะฉะนั้นสมการนี้เวลาพูดถึงคำว่าสมการที่หนึ่งไม่ได้มองแค่ บี ศูนย์ ตัวเดียวนะคะมองทั้งหมดมาจนถึง ยี่สิบหกจุดห้า นั้นเราจะทำ บี ศูนย์ สมการที่หนึ่งให้เท่ากันกับสมการที่สอง สมการที่หนึ่งเราเอาค่า บี ศูนย์ ในสมการที่สองไปคูณส่วนสมการที่สองเราเอาค่า บี หนึ่ง ในสมการที่หนึ่งมาคูณสลับกัน เข้าใจไหมคะ สมการที่หนึ่งตอนนี้เรากำลังจะเอา บี ศูนย์ ออกไปโดยการลบสมการกันเอาหนึ่งลบกับสองหรือสองลบกับหนึ่งแต่ตอนนี้ลบกันถ้าเอาสิบเจ็ดลบกับหนึ่งหนึ่งสองจุดเจ็ด บี ศูนย์ มันก็ยังไม่หายไปเพราะว่ามันยังมีตัวเลขอยู่ ตอนนี้เราต้องการแปลงเราจะเอา บี ศูนย์ ออกเราก็ต้องทำให้ บี ศูนย์ มันมีค่าเท่ากันเวลาที่ลบกันแล้วมันถึงจะเหลือศูนย์มันถึงจะหายออกไปสิ่งที่จะทำให้เท่ากันก็คือต้องคูณ ตัวเลขที่ตรงกันข้ามกันสิบเจ็ดคูณด้วยหนึ่งหนึ่ง สองจุดเจ็ด ส่วน หนึ่งหนึ่งสองจุดเจ็ด ก็คูณด้วย สิบเจ็ด แต่เวลาคูณให้คูณตลอดทั้งสมการ ไม่ได้คูณแค่ บี ศูนย์ ตัวเดียว ตลอดทั้งสมการหมายความว่าคูณไปจนถึง ยี่สิบหกจุดห้า อันนี้ก็คูณไปจนถึง สองศูนย์สามจุดสามแปด เราเอาสมการที่หนึ่งคูณกับ หนึ่งหนึ่งสองจุดเจ็ด นะคะ เวลาคูณก็เอา หนึ่งหนึ่งสองจุดเจ็ด คูณเข้าไปทุกตัว นะคะ เราจะได้สมการที่หนึ่งหลังจากที่คูณด้วย หนึ่งหนึ่งสองจุดเจ็ด เป็นสมการที่สี่ ตอนนี้หนึ่งเปลี่ยนเป็นสี่แล้วนะคะ ส่วนสมการที่สองคูณด้วยอะไรคะ สิบเจ็ด คูณทุกตัวเหมือนกันนะคะ สมการที่สองคูณด้วย สิบเจ็ด ไปตลอดทั้งหมด เราจะได้สมการที่ห้านะคะ ตอนนี้ บี ศูนย์ ของเราเท่ากันแล้ว ถ้าเราจับสองสมการนี้ลบกัน สิ่งที่หายไปก็คือค่า บี ศูนย์